เรียบร้อย นี่ เบิ่งใส่พี่น้อง ดูไซส์ เห็นค่าตาแล้วบอกเลยว่าลงเป็นงัดครับบอกเลยว่าลงเป็นงัดพร้อมกันเลยครับโอ้โหเบิ่งตัวนี้พี่น้องเหลืองอุ้ยหุยเลย โอ้โห ลงเป็นงัดครับลงเป็นงัด ลงเป็นงัด ลงเป็นงัดครับ อยากเลือกตัวได้ไหมยังเด้อ โอ้โหอยากเลือกตัวไม่ใช่อะไร
เอาแล้ว
อุ้ย นี่พี่น้อง โอ้โห ใส่อะ อุ้ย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 บ่าวมืดมาอีกแล้วพูดนะครับพี่น้องโอ้โหโซดูโซดู
ปันได
โอ้โห ลงไปกินแล้วเรียบร้อย นี่ นั่นนะ ดึงเอาดึงเอาเลยพี่น้อง อุ้ยตัวใหญ่ เกินอีกแล้วว่าแล้วมัน ครับผมที่ตัวใหญ่ครับ
มันงมเอารถ
นี่ บอกแล้วนี่ นี่พันไก่เอา พันไก่เอา ฝูงนี่แม่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาแล้ว โอ้ยนี่ ตัวนี้ โอ้นี่
หลังก็ใส่สายยาง
เบิ่งหยังวันอาทิตย์เนาะ
เลือกเลยครับเลือกเอาเลยโอ้โห
ตัวนี้ไหม
เลือกใสเอาเลยครับ
ใส่สายยางไง
เลือกใสเอาเลยครับพี่น้อง
ได้ยิน
เบิ่งครับมีตัวใหญ่ครับพี่น้องโอ้โห
วันอาทิตย์สิมาเบิ่งน้ำไผ
สุดยอดครับ เขาเบิ่งนี้แต่ละตัวพี่น้อง แต่ละตัวแต่ละตัว
ได้ยินอยู่
โอ้โหตกมันฝุ่นปลามาถ่าลง
นี่ตัวนี้ในเห็นมัน
<laughs> ปลาใหญ่กำลังเขาพี่น้อง เต็มถังแล้วครับ เบิ่งแต่ละตัวโอ้โหมีตัวใหญ่ครับพี่น้องครับผลงานมื้อนี้ครับพี่น้อง
ปลาหูดำ
ปลาหมอหูดำนะครับเกาหลีครับปลาก้านั่นเองครับ มีแต่ตัวเบ้งๆครับ เบิ่งครับวานปลานิ้นครับแต่ละตัว สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับในช่องบ่าวอีสานล่าเงินวอน Channel ครับหามากินก็ครับพี่น้อง วันนี้พากันมาหาตกปลาก้าครับ ครับ มากับพี่ชูบ่าวมืดแม่นางครับ 3-4 คนครับวันนี้ มาเบิ่งครับว่าสิมีโตบ่ ไม้ปลากาใหญ่ครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับ ว่าสิมีโตบ่อ่ะเดี๋ยวลุ้นกันไปครับผมพี่น้อง บ่ใหญ่พุ่นบอกว่าดวงเบ็ดนี่ใหญ่พุ่นนะ
ปลาตัวปลา บ่ มันจะไปกดง่าย
แม่นบ่ แต่มัน
บ่กินครับ
โอ้ไปเอาไปอีกเนาะ ไม่หมูนางบน
เสียบเลยว่ะ
นางเราคักวะ
แม่น้ำอีกแล้วครับ
ยังหุยบุ
พูดหน่อยครับโอ้โห
มาโซ่เลย
ในคัตเตอร์มีปะ
เดี๋ยวผมจะลงเบ็ดเราครับ ก็เจ้าได้หลายตัวแล้วเจ้าของว่าแต่งตัวอยู่ตาตะลำอยู่ ไปเด้อบัด มืด ติดเลยมืดติดเลยโอ้ยถึงไม่ติดเลยว่ะ
โอ้โหมาแล้วครับโอ้โห สุดยอดครับ ฝ้าตกแล้วฝ้าไปนั่งครัวได้ไหม นั่นจังไดบาทนี่
เบ็ด มันเบ็ดขาด ปลาขาด
ใส่พี่ชูมีด เอาไฟแช็กเจ้ามาก็ได้
กินเลย
อย่าปล่อยให้มันกินโดนว่าแล้วมันกอดยกรถ
เจ้าดวงใหญ่จังหน่อย
มุมดิมุมดิ
ถุงมือบ่ได้มา
ถุงมือในกระเป๋าผมพุ่น
ในกระเป๋านั่นก็มีอยู่
เอาพี่จี
ปลาหมึกมาแล้วตัวแรกยังแต่งเบ็ดบ่แล้วอยู่ เห็นไหมมึงโตปลาดู โอ้โห นี่แหละครับใส่บิ๊ก สำฝ่ามือเลยพี่น้องพุ่นนะโอ้โหตัวแรกเอา รุ่นกันคือเอาละ โอ้นั่นเอาเนื้อแตนดิ ลองเบิ่งดู
บอกว่าเนี่ยแตนก่อน
เอ้า ต้องมาลุ้นกัน โอ้ยเปิดกล้องบ่ทัน เบิ่งครับตัว ยามมันได้เปิดกล้องบ่ทันจักเทื่อพี่น้อง ปลาหมอหูดำครับนี่ครับปลาหมอหูดำเกาหลีพี่น้อง โอ้โหตัวบักใหญ่ครับพี่น้องทำปลานิ่นเลย ครับ นี่ผลผลิตเขาเอามาลุ้นกัน เรียบร้อย นี่ เบิ่งใส่พี่น้อง ดูไซส์ เป็นค่าตาเลยมา นี่ ใส่ดูใส่ มือเราทางไม่ใกล้ๆนะ
อุ้ย
ไปบ่ได้ไง
น้ำเป็นยางมาเดี๋ยวตัวจะมาเอา เมียจังเลยค่ะ
เดี๋ยว
นี่มานี่มานี่เอ้ยนี่
นี่แปลนแล้ว นี่เรียบร้อย บอกเลยว่าลงเป็นงัดครับบอกเลยว่าลงเป็นงัดพร้อมกันเลยครับโอ้โหมึงตัวนี้พี่น้องเหลืองอุ้ยหุยเลย โอ้โห นี่ครับเครื่องถังสีแล้วพี่น้องเบิ้งนะครับ ชั่วโมงเดียว ลงเป็นงัดครับลงเป็นงัด ลงเป็นงัด ลงเป็นงัดครับ ลงเป็นงัด อุ้ยใจร้อนครับลูกนี้
ไปอู้พุ่นละ
ไปพุ่นละ ลัดกันละมันถึกแล้ว เดี๋ยวก็มาพี่
เดี๋ยวมันมาเลย มันอยู่นี่ละมันอยู่นั่นละปลา ถึงมันไปหลุด มันก็แรงเสียยังงงอยู่
อยากเลือกตัวได้วันยังเด้อ
เอาหลุด
โอ้โหอยากเลือกตัวไม่ใช่อะไร
ไปแล้ว เอาแล้ว
อุ้ย นี่พี่น้อง โอ้โห ใส่อะ พี่มาแล้วตัวใหญ่กับมี เจ็บมันมาดิ โอ้ยโอ้ย เบ็ดไหม อู้นุ่นแมวแล้วโอ้ยปลามือเก่าแล้วครับ ตำหนึ่งเก่าเถอะ เลียนนี้ซะมา เอาตัวนี้ <laughs> อย่ามาเลียนใส่ เมื่อเอาตัวนี้ตัวนี้ใหญ่อยู่นี่เอาอยู่นี่ โอ้ย
ตัวนี้ครับ
จุ๊บ จุ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อยอุ้ยหลุดไปอีกแล้วตัวใหญ่กู เฮ้ย เบ็ดขาดตัวไหม ติดปากมัน
ปากเวทงานก็ดี
โอ้ย เบ็ดหลุดเลยพี่น้องตัวใหญ่หลาย ขาดเลยงัดคักเลย โอ้ยอยากเบ็ดไหมก่อนพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง มองหาตัวใหญ่ก่อน ตัวนี้ปะ
กัดกินแล้วกินแล้ว
บ่อยากเอามันเลย อุ้ยเนี่ยบางมืดมาแล้วใส่ไงไปใส่ละ
แล่นเข้าป้าหมดแล้ว
เอ้า เออใหญ่อยู่
กินแล้วเอาเลย
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ตัวนี้โอ้โห งัดมันเลยครับ เบ็ดนี่ถือว่าคมสุดๆเลยมาจากเมืองไทย โอ้โห เลือกเอาเลยครับ
คือเป็นเอาลายเป็นเรียกเอา เนี่ยตกไปหัวกับกิน โอ้ยตัวน้อย ตัวน้อยสิมันเบิดครับ ตัวน้อยสิมันเบิด
โอ้โหมาแล้วตัวใหญ่พุ่นโอ้โห โอ้โหมีแต่ไซบิ๊กๆพี่น้อง
นี่ใส่ไง
โอ้โหมีแต่ไซใหญ่มีแต่ไซใหญ่โอ้โห ดูครับโอ้ย ดูครับ โอ้โห สัมปานินเลยพี่น้องเบิ่งครับ อู้บางมือดีคือกันโอ้โหสองมันตัวใหญ่เข่าเมื่อกี้นี่บักหลาย
ตัวใหญ่เขาเป็นฝูงเลยอยู่
เป็นฝูง พูดน่ะ
คุณเบิ่งนี่
พูดน่ะ
เขาเป็นฝูง
ตัวใหญ่เขาพูดน่ะ
เบิ่งดูคุณตัว
โอ้
เหมือนไงเดี๋ยววะตัวใหญ่เขาเป็นฝูงเป็นฝูงมา
พูดน่ะพูดน่ะเอาแม่แม่แม่เออนั่นละนั่นละตัวใหญ่
นั่นละตัวใหญ่ ตั้งกล้องตั้งกล้อง
โอ้พี่น้องมึงดู
จะเรียกเขา
เลือกเหรอ ปิดฟ้าได้มืด
จะเรียกเอาคิดว่าเปลี่ยน
ตามเงี้ยว่าท่านเลยพี่น้อง
เอาแม่แม่มันกินแล้ว วัดวัด
วัด โอ้
โอ้ยเอาลงอีกเอาลงอีก เอาลงอีก
มืดมืดมืด
บ่แม่น
ฝูงฝูงฝูง
เอาลงมาอีกพ้อยน่ะ
เนี่ย
เออ สูงโพดเออ ปลามันกินเลยปะนั่น
ฝูง เอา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  โอ้กระหายคักวะป่าครับพี่น้อง
เจ้ายางเงา
กระหายคัก
กินแล้วนั่น นั่น
โอ้โหโอ้โห มือครับโอ้โหมึงพี่ชู โอ้ขั้นเป็นจิฮักขั้นเป็นฮักขั้นเป็นฮักโอ้ขั้นเป็นฮักโอ้ โอ้
ไปเบิดปลา ปลากูเสีย
ไปเบิดเลยป่า
ไหลหนีวัด
นี่ไปใส่ละบัดนี้
อู้อุ้ยอุ้ยอุ้ยบ่าวมืดมาอีกแล้วพูดนะครับพี่น้องโอ้โหโซดูโซดู
ปันได
โอ้โหกันใหญ่เนาะ
เดี๋ยวเขาสิหนีแล้วเขาสิหนีจากหมู่แล้ว
นี่มาแล้วมาแล้วนี่นี่มาแล้วมาแล้วมูนี่ มืดมูนี่มาแล้ว
มาแต่แม่เขาเด้อ เอาไปเงี้ย
ลงไปกินแล้วเรียบร้อย
ตรงนี้ทั้งนั้น
นี่ เห็นตัวเป็นได้เห็นตัวเป็นได้ มันกินแล้วมันขึ้นเทิงว่ะมันเลยกลืนเป็นกลืนน่ะ
ยายเอาคู่นั้นมาใส่ เดี๋ยวไปสิคู่นี้มันหนัก
นี่ครับถือว่าใหญ่ครับไซส์นี้
ไปเงี้ยไปน้ำพี่ฟูเงี้ยไปน้ำ นั่นแหละภูมิตามมาแต่เป็นคนไม่หลบ
ท้ายคลิปหายใจ กินต้นไม้แล้ว
สิขึ้นไปทั้งบน
ซื้อขึ้นไปอย่างโอ้ยแต่ข่อยบ่ได้ตกปลาเคีย แต่น้อยใหญ่ข่อยเว้ย
ขอโทษอันนี้ว่าได้ตั้งใจเลยนะไป
เอ็ดตัวนี้อยากให้กันด้วยนี่
มาจัดการเลย
น่าไปตัวใหญ่
ก็มัดกับมัดบ่เป็น
พัด มาจัดการให้แม่ก่อน
โอ้เดี๋ยว ตัวนี้ก่อนเนี่ย
มีแต่แนวปิดไม่ได้ตัวเก็บเพียปลา
ญาติกันบ่ญาติกันบ่ โอ้โห ใส่ไหมพี่น้องแต่ละตัว นี่แต่งามๆครับ
แง่หน่อยนี่ก็ยังแง่บ่ได้
นั่นนะ ดึงเอาดึงเอาเลยพี่น้อง
อุ้ยมันบ่ได้ดินี่
ดึงออก ดึงละ อันไหนว่าดวงเบ็ดแล้วก็งัดบัดนี้
บืดผู้ใดก็ได้ตัวบักเก็บตัวนี้
ยังว่ามาแรกๆตัวเอียบพุ่นดิ เอิ้นมาเอาป่าจังได๋มายังน้ำมันนั่งนักยักเบ็ดอยู่ โอ้ย กูมึงเงืดหัวหน้าเด้
บ่แม่นเล่า
เลือกเอาเลยว่านั่นละอยู่ในน้ำมันตัวน้อยซื้อดอกแม่
นั่นเรียนกัน
อันนี้ตัวนี้
คุณมาขาย
นี่ตัวใหญ่
กิน
โอ้ยให้ตัวใหญ่กินแมงเอ้ยตัวน้อยกินซ้ำ
ตัวใหญ่กินแล้ว
นี่โอ้ติดของแม่ไว้บัดนี้ตัวใหญ่จ้าฝูง
จ่าฝูงเลยปะ
นี่ไปซะ
นี่จะไป
ไปรถหน่อยโพด ซ้ำนั่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เริ่มมาแล้ว
เริ่มบ่ตื่นแล้ว โอ้โหตื่นไปสู้มันมีตัวยัง
ตัวใหญ่ เกินอีกแล้วว่าแล้วมัน
ใหญ่
ครับผมที่ตัวใหญ่ครับ
มันงมเอารถ
เอาดึงเอาพุละตัวพุละตัว ถาจังหวะครับ ปลาตัวนี้มาเป็นฝูงครับพี่น้องนะครับ
มาตั้ง
โอ้ใส่ทางนี้ก็ได้ ห้วยคันมาแต่เช้านี่เมื่อแล้วป่านนี้ ตัวใหญ่เลย เอาผมสิลองเบิ่ง ผมสิลองเบิ่งครับสิลองเสี่ยง นี่หุ่ม นี่เดี๋ยวผมเสียวเบ็ดลงไหนพี่น้อง ตัวใหญ่บ่มี ตัวใหญ่ไปใส่บ่นี่
ทำเสร็จแล้วติ มันออกไหมล่ะน้ำอ่ะ เอาไหม ท่อข้างบนอ่ะข้างบนเอาสายยางครึ่งนิ้วข้างล่างสายยางนิ้วนึง
ตกยากพี่น้อง แต่ว่าตัวใหญ่ก็มี
สายยางมันมีสายยางนิ้วหนึ่งกับสายยางครึ่งนิ้ว
เดี๋ยวออกไปโค้งข้างบนเนาะ
นิ้วนึงข้างล่าง
อย่าเอาขั้นสั่นๆมึงเลยเนาะ นี่ตัวใหญ่โอ้ ลองเอา พันไก่ไป
เอา มันมีที่สูบของมันอยู่ มันมีที่ใส่ของมันอยู่ผมซื้อไปแล้ว ไอ้สายยางครึ่งนิ้วน่ะใช้ใส่ก๊อก สูบใส่ก๊อกเข้าใจไหม
พันไก่กันครับพี่น้อง
ต่อก๊อกขึ้นมาข้างบนน่ะข้างบนต่อเป็นก๊อก
นี่ บอกแล้ว นี่พันไก่เอา พันไก่เอา
เถียงนาใช้ครึ่งนิ้ว ต่อก๊อกข้างล่าง
นี่ตัวใหญ่กันนะพี่น้อง ตกยากว่ะ เป็นยังครับได้ก็ครับ
ครับพี่ ปลามันต่อดัก
ฮะ
ไหน ก็นั่นไง
นี่
ไอ อันนึงน่ะ
ไหลออกไป
อันนึงน่ะต่อขึ้นมาจากไอ
โอ้ยตัวน้องชายได้ว่าเห็นแตะเบ็ดให้ยาย
โอ๊ตมันรู้ไอโอ๊ตมันรู้
ว่าได้มาเหรอตัว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาแล้ว โอ้ยนี่
ปื้อ
ตัวนี้
ตัวนี้ไหม
โอ้นี่
สี่คนห้าคน
โอ้ครับดู
ฮัลโหล
ตัวใหญ่ไหม
เอาเห็ดตกเบ็ด
ตกปลาตกปลาอย่าว่าตกเบ็ด
ตกปลา
โอ้โอ้
ตกปลาอยู่ เอ้ยยังก่อน
ยกอินยกอิน
ต่อก๊อกนะต่อก๊อก
ยกยิน
เดี๋ยวเห็นแล้วตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
เถียงนามันต่อก๊อกเพราะมันจะได้
เลือกเอาเลยครับพี่น้อง เลือกเอาเลย
แม่ก่อน
ใส่ท่อนิ้วนึงใส่ท่อครึ่งนิ้ว
โอ้ยสิไม่เบิ่งหยังวันอาทิตย์เนาะ
ไม่ต้องถังก็ใส่สายยางไง
เลือกเลยครับเลือกเอาเลยโอ้โห
ค่ะ ป๊า ดตัวนี้แม่
เลือกไซส์เอาเลยครับ
ก็ใส่สายยางไง
เลือกไซส์เอาเลยครับพี่น้อง
ได้ยิน
เบิ่งครับมีตัวใหญ่ครับพี่น้องโอ้โห
วันอาทิตย์สิมาเบิ่งน้ำพาย
สุดยอดครับ
ไม่ต้องสูงเท่าไหร่
วันธรรมดาแล้วก็วันเสาร์
ใช่
มานัดวันอาทิตย์ผู้ใดสิพาไปเบิ่งโรงงานกับปิดเบิดตัวค่ะ
เข้าใจไหมเถียงนาใส่ก๊อกข้างล่างไม่ต้องใส่ก๊อกข้างล่างใส่ตัวนี้เลย
เอา คุยโทรศัพท์สวนกันตวนจานตวนจานอยู่ป่ากำลังเขา
มือเดียว
ใช่ตรงทางแยกอ่ะ
ไปนั่นเสียเกาหลีพาไปย้ายเห็นงานมืออื่น
ป่ากำลังเขาพี่น้อง
เข้าใจยัง
ป่ากำลังเขาเบิ่งนี้แต่ละตัวพี่น้อง
เกาหลี
แต่ละตัวแต่ละตัว
ได้ยินอยู่
โอ้โหกำลังตกมันพูดปลามาถ่าลง
นี่ตัวใหญ่ในเห็นมัน
<laughs> ป่านี้กำลังเขา
ปลายังไง ปลากำลัง
พี่น้อง นี่แหละครับมาเป็นฝูง
อัน มืออื่น
โอ้โหสุดยอดพี่น้องคลิปนี้ยาวแน่เด้อครับ
ก็พี่ซุ มันขั้นต่ำ คือก็ว่า
เอาตะไอใส่เดือนนี่ใส่เนี่ย
แต่ว่า
อย่าผูกเลยนะครับ
ตัวไง นะครับ
แต่จะแกะเอาไงเนี่ย
งัดดวงเบ็ดดึงออกมาอีก ดึ
ดึงยังไงมันติดอันเหยียกไงพี่
งรถกึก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 ขึ้นมา
อุ้ยมันแบบ โอเค
ปึ๊บ โอ้ย มันกินระแวงแล้วอ่ะป่า ของผมดวงใหญ่วะเบ็ด เพราะว่าปลาตัวใหญ่ก็เลยใส่เบ็ดดวงใหญ่ รอบนี้
คุณได้ไปคุณ อีจอย ได้ยัง
ได้แล้วเราได้ซิดแล้ว
เพียมาตรงเพียจ้าฝูงอยู่ในเพียมองหามันตัวน้อย
นี่มาแล้วตัวนี้ตัวใหญ่ มาแล้ว โอ้ย เอ้า <laughs> มาสวบเอาเหยื่อไปซ้ำ คือเก่งแท้วะ
มันเลียนใส่ได้ดอกเนาะ
เรียนใส่ บ่ต้องเบิ่งอัน บ่ต้องเบิ่งอันป้อมมา เบิ่งปากมันจับมาจับปุ๊บเอาเลย พุ่นน่ะเออนั่นละแม่ตัวนั้นละตัวใหญ่อยู่ตัวนั้นเดี๋ยวเด้อ เอาเลย นั่นน่ะจ่าฝูงบอกแล้ว มันจุบแล้วนะเขาจะมันอึกกลืน ปลดยาก โอ้โหเบามือกับมาอีกแล้วคุณครับ
อันนี้ลองจ่าฝูง
โอ้ย หาเบิ่งตัวใหญ่กันพี่น้อง บัวเขามาเลย มีเรื่องที่ออกไปนอกแล้ว เป็นไรมันติ มาเป็นฝูง แย่งกันไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคน ต้องแย่งกัน แล่นไล่กันอยู่พี่ละแม่
มันไหลกินยังไง
ลงเป็นงัดลงเป็นงัด
แบบติ
โอ้ นี่ ตัวไหนคาบเก่ง
ไปหาบอกอีกว่า
โอ้โห บางมืดมาแล้วครับไซส์ใหญ่ๆเหมือนกันครับ เลือกใส่ได้ครับพี่น้อง
ลงเลยลงหนีลงหนีพัด ผมลง แลนงูนู่น
โอ้โหเลียนใส่เลยครับพี่น้องเลียนใส่เลย โอ้โห
เตือนกี่มันตื่นคน หลาย
คนหลายมันตื่นแหละ พวนทั้งพวน แบ่งกันไปเองซะละ
น้ำใส่ในเด้อทั้งนั้น
นี่ใครกล้าแตะเลยเหรอ อุ้ยใส่นี่ก็ถือว่าโอเคเลย พี่น้องนะครับ มาคั่วปลาช่วยกันเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย พอตะดึกลงไปครับ หุ่มอุ้ยอุ้ยโอ้โห ใส่นี้ โอ้โห ใส่นี้ ถือว่าสุดยอด นี่ เครื่องถังแล้วครับพี่น้อง เครื่องถังแล้ว ตามล่าปลาหมอหูดำนะครับ อยู่เกาหลีใต้ โอ้โห บอกเลยว่า สุดยอดครับ พี่น้อง โอ้โห หมายนี้ เอาปลาเมื่อบ่ไหวเลยครับพี่น้อง ฮะมาลุ้นกันครับ บักไงบ่นี่โอ้โห แต่รุ่นนี่เว้ย พูดยังไงกว่า
เป็นบางที่เห็นมันในกระแสง ง่ายกว่านี้น่ะ
นี่ตัวใหญ่มันอยู่ซี่ พี่น้อง ตัวใหญ่มันอยู่ตรงนี้ ลุยน้ำตกก็ได้ครับพี่น้อง อยู่พุ่นตัวน้อยลุ้มกันโพด นะครับโอ้ใหญ่ โอ้ <laughs>
เต็มหน้ากระดาษเลย
มีแต่อุปสรรค
ครับ
นะครับ
ไม่ค่อยได้หรอกประมาณนั้นเลย
เดี๋ยวเราเตรียมตัวกลับบ้านนะครับพี่น้อง
ล่างเครื่องกับ
เอาครับเมื่อบังอยู่บ้านครับพี่น้อง
เครื่องถัง
นี่แค่คร่าวๆครับพี่น้อง เต็มถังแล้วครับ เบื้องแต่ละตัวโอ้โหมีตัวใหญ่ครับพี่น้อง ไปเก็บของครับ เดี๋ยวเขาเก็บของครับเขาที่ เดินทางกลับแล้วครับ ครับ นี่คร่าวๆครับยังบ่เบิดเลยครับยังอยู่พุ่นนี่เมื่อเอามาเทไปนั่น
ไปมาแล้วเทไปแล้ว
เทไปแล้วบ่อ๋อนี่เต็มพอดีครับ โอ้โห เบิ่งครับแต่ละตัวมีตัวใหญ่บักเอฟครับซัมปานินครับพี่น้อง
เดี๋ยวโทรถามมันหน่อย
เบิ่งครับ
ไก่เยอะแยะแถวบ้าน
ครับมาอยู่ให้กินในเกาหลีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ตกปากกาครับปลาหมอหูดำครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ